ก็สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาให้ความรู้อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งท่านใดนะครับที่ชอบสะสมเหรียญไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมโดยเฉพาะนะครับผมท่านที่ชอบสะสมเหรียญที่มีราคาแพงหายากไว้ขายต่อนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมก็เช่นเคยครับผมก่อนจะไปฟังสาระความรู้ดีๆนั้น ผมก็ขอตอบคำถามล่วงหน้าก่อนสองคำถามอีกเช่นเคยนะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วเกิดความสงสัยแล้วก็สอบถามมาทางคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ คำถามข้อที่หนึ่ง รับซื้อหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือไม่รับซื้อนะครับ คำถามที่สองแล้วทำคลิปขึ้นมาเพื่ออะไร คำตอบก็คือ ก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ได้มีความรู้ ในสิ่งที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็มาฟังสาระความรู้ดีๆกันได้เลยครับผม ทุกท่านก็คงจะเห็นหน้าปกคลิปแล้วนะครับ ถึงได้กดเข้ามาชมคลิปนะครับ ที่ผมทำหน้าปกคลิปขึ้นว่าเหรียญหายากมีราคา หลัก หนึ่งแสนบาท หลัก หนึ่งล้านบาท ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพหน้าปกคลิปให้ชมอีกครั้งนะครับผม ครับผมนี่ก็เป็นหน้าปกคลิปที่ผมทำขึ้นนะครับผมที่ทุกท่านได้อ่านและก็ได้กดเข้ามาชมคลิปในคลิปนี้นะครับผมที่ผมจะมาให้ความรู้นะครับผมแต่จะไม่ได้มาให้ความรู้ว่าเหรียญแบบไหนมีราคาเหรียญแบบไหนนักสะสมตามหา หรือว่ามีร้านประกาศรับซื้อในราคาแบบโน้นแบบนี้นะครับในคลิปนี้นะครับแต่จะมาให้ความรู้เรื่องราคาซื้อขายของเหรียญนะครับถ้าท่านมีเหรียญหายากนะครับผมราคาแพงนะครับท่านอย่าพลาดคลิปนี้นะครับผมถ้าท่านได้ดูนะครับผม ในสื่อต่างๆนะครับผมในส่วนของเรื่องการประกาศรับซื้อหรือว่า มีการตามหาเหรียญหายากนะครับผมแล้วก็จะให้ราคาแบบโน้นแบบนี้นะครับผมบางเหรียญหลักแสนบางเหรียญหลักล้านนะครับแล้วถ้าท่านมีอยู่ท่านจะขายได้ตามที่ท่านได้ยินได้ฟังมาหรือเปล่านะครับคลิปนี้จะมีคำตอบนะครับผม ก็สมมตินะครับผมนี่ผมนำเหรียญมาเป็นตัวอย่างนะครับแต่ไม่ใช่เหรียญที่มีราคานะครับผม เพียงแต่นำมาประกอบให้ท่านเข้าใจง่ายนะครับผมถ้าสมมตินะครับผมถ้าท่านไปดูสื่อต่างๆมานะครับผมแล้วก็มีการประกาศรับซื้อนะครับผมแล้วก็จะให้ราคาเท่าโน้นเท่านี้นะครับผมก็สมมติท่านไปดูมานะครับผมแล้วก็ มีคนประกาศนะครับผมรับซื้อเหรียญนี้นะครับผมให้ราคา หนึ่งแสนนะครับ แล้วถ้าท่านมีอยู่นะครับผมเวลาท่านไปขายจริงๆท่านจะได้ หนึ่งแสนบาทตามที่ประกาศรับซื้อหรือเปล่านะครับผมหรือคนที่จะซื้อให้ราคาไว้หรือเปล่านะครับผมและก็บางทีนะครับผมท่านอาจจะไปได้ยินตามสื่อมานะครับผมว่ามีการประกาศรับซื้อ เหรียญราคาหนึ่งล้านแบบนู้นแบบนี้แล้วท่านอาจจะมีอยู่นะครับ สมมติว่าเหรียญนี้นะครับผมเหรียญหนึ่งบาทนะครับมีคนประกาศรับซื้อหรือตามหานะครับจะให้ราคาหนึ่งล้านนะครับ แล้วท่านมีอยู่พอดีนะครับผมเวลาท่านจะไปขายให้กับคนที่ประกาศรับซื้อนะครับผมหรือว่าตามหานะครับแล้วก็ให้ราคาหนึ่งล้านนะครับผม เวลาท่านไปขายท่านจะได้ในราคาหนึ่งล้านหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวท่านจะกระจ่างในคลิปนี้นะครับผมแต่สองเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญที่มีราคานะครับเพียงแต่ผมนำมาเป็นตัวอย่างเพื่อประกอบคลิปให้ความรู้เรื่องราคาของเหรียญนะครับก็เดี๋ยวนะครับผมผมจะขึ้นภาพแล้วก็บรรยายนะครับผมอธิบายนะครับผมให้ฟังนะครับ ว่าถ้าท่านมีอยู่นะครับเหรียญที่มีคนประกาศรับซื้อหรือตามหาแล้วก็ให้ราคาไว้ อาจจะหนึ่งแสนหรือหนึ่งล้านนะครับผมถ้าท่านมีอยู่พอดีเวลาท่านจะไปขายจะได้ในราคาที่คนที่จะซื้อ หรือคนที่ตามหานะครับผมให้ราคาไว้หรือเปล่านะครับคลิปนี้มีคำตอบครับผมชมภาพครับครับนี่ก็เป็นรูปภาพนะครับผมที่ผมได้เขียนจำลองขึ้นมานะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผมที่เขียนไม่สวยนะครับที่วาดไม่สวยนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับผมดูภาพประกอบนะครับผมแล้วก็คำบรรยายจากผมนะครับแล้วก็อ่านตัวหนังสือไปด้วยนะครับผมที่ผมเขียนไว้กำกับนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจง่ายนะครับผมก็ถ้ามีเสียงแทรกจากรอบข้างนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าข้างบ้านกำลังสร้างบ้านนะครับผมขณะที่ผมกำลังอัดเสียงอยู่นี้นะครับผมขออภัยด้วยนะครับครับก็ในภาพนะครับถ้าสมมติว่าคุณนะครับผมไปดูสื่อนะครับแล้วก็ได้พบเจอนะครับผมว่ามีการประกาศรับซื้อ นะครับผมหรือว่าตามหาเหรียญนะครับผมโดยที่ให้ราคาสูงเท่านู้นเท่านี้นะครับแล้วก็ได้บอกสถานที่ตั้งที่อยู่นะครับที่ติดต่อสำหรับ ทางร้านนะครับผมไว้นะครับผมแล้วนะครับผมท่านก็มีเหรียญแบบนั้นอยู่พอดีนะครับผมแล้วก็สนใจที่จะขายนะครับผม สำหรับในการที่ได้ยินราคาประกาศรับซื้อแล้วนะครับผมแล้วนะครับผมในเมื่อท่านรู้สถานที่ตั้งแล้วนะครับผมทางร้านที่ประกาศรับซื้อในสื่อที่ท่านได้ดูมานะครับผม ท่านก็เดินทางไปที่ร้านนะครับผมเพื่อจะไปเสนอขายเหรียญนะครับผมตามราคาที่มีการประกาศรับซื้อนะครับผมที่ท่านได้ดูมาตามสื่อนะครับแล้วนะครับผมพอท่านได้เดินทางไปถึงร้านที่รับซื้อเหรียญแล้วนะครับผมอันดับแรกนะครับ ทางร้านหรือเจ้าของร้านนะครับผมก็จะดูที่สภาพเหรียญของท่านนะครับที่ท่านได้นำออกมาเสนอขายนะครับตามราคาที่ได้ยินมานะครับผมเจ้าของร้านนะครับผมหรือทางร้านก็จะดูที่เหรียญของท่านนะครับผมว่ามีสภาพแบบไหนนะครับผมสภาพใหม่สภาพเก่าหรือว่าสภาพสึกหรอหรือว่าสวยชำรุดหรือเปล่านะครับผมเพื่อจะประเมินราคาให้อีกทีนะครับผมแล้วนะครับผมพอเจ้าของร้านหรือทางร้านนะครับผมได้ดูสภาพของเหรียญแล้วนะครับผม ก็อยู่ในขั้นตอนการเจรจาราคาที่ซื้อขายนะครับผม ถ้าเหรียญของท่านนะครับผม มีสภาพใหม่นะครับผมสภาพสวยนะครับ เจ้าของร้านนะครับผมก็อาจจะซื้อในราคาที่ บอกไปว่ามีการประกาศรับซื้อที่ท่านได้ยินมานะครับผมหรือนะครับผมถ้าสวยมากนะครับผมอาจจะให้เยอะกว่าที่ประกาศรับซื้อไว้นะครับผมแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเจ้าของร้านหรือทางร้านนะครับผมได้ดูสภาพของเหรียญของท่านแล้วนะครับผมเหรียญของท่านมีสภาพไม่สวยนะครับมีสภาพเก่านะครับผมสนิมขึ้นนะครับหรืออาจจะบินมีรอยขีดข่วนเยอะนะครับหรืออาจจะชำรุดนะครับผมราคาก็จะไม่ได้ตามที่ท่านได้ยินมาตามสื่อนะครับที่มีการประกาศรับซื้อนะครับผมอาจจะลดลงนะครับผม ส่วนจะลดลงเยอะเท่าไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับและก็การเจรจาราคานะครับผมว่าท่านจะได้ในราคาเท่าไหร่นะครับผมสำหรับราคาที่ทางร้านจะสามารถซื้อเหรียญของท่านได้นะครับแล้วนะครับผมถ้าสมมติทางร้านนะครับผมได้บอกราคาที่จะสามารถซื้อเหรียญของท่านได้แล้วนะครับผม ถ้าเป็นเหรียญสภาพเก่านะครับผมอาจจะไม่ได้ตามที่คุณได้ยินมานะครับผม ในราคาการรับซื้อนะครับสมมติว่าในราคาการประกาศรับซื้อนะครับผมอาจจะเหรียญละ หนึ่งแสนบาทนะครับผมแต่เหรียญของท่านทางร้านอาจจะซื้อได้แค่เหรียญละ สองหมื่น บาทนะครับผม ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะพึงพอใจในการขายหรือเปล่านะครับถ้าสมมติว่านะครับผมท่านพึงพอใจในการที่จะขายนะครับผมสำหรับราคาที่ทางร้านให้มานะครับผม อาจจะได้มาแล้วก็ ไม่อยากเสียเวลาไปที่อื่นนะครับผมหรือว่าอาจจะพูดคุยกันถูกคอกับ เจ้าของร้านที่จะซื้อนะครับผม ท่านก็ตกลงนะครับผมที่จะขายนะครับผมได้เลยนะครับแล้วทางร้านนะครับผมก็จะจ่ายเงินสดให้ท่านนะครับผมเพราะว่าท่านเดินทางไปเองที่ร้านนะครับผมแล้วท่านนะครับผมก็รับเงินสดๆนะครับผมกลับบ้านได้นะครับแต่ว่าในช่วงเวลาที่คุณเดินทางกลับบ้านนะครับผมท่านอาจจะเกิดความผิดหวังเล็กน้อยนะครับผมที่ขายเหรียญไม่ได้ตามที่ได้ยินมาตามสื่อนะครับที่มีราคาเท่านู้นเท่านี้นะครับผมแต่นะครับผมถ้าในกรณีนะครับถ้าทางร้านหรือเจ้าของร้านนะครับผมได้ดูเหรียญของท่านแล้วนะครับผมเหรียญของท่านสวยมากนะครับผมก็อาจจะได้ราคาที่สูงกว่าที่มีการประกาศรับซื้อไว้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมคำว่าอาจจะได้เยอะกว่าที่มีการประกาศรับซื้อนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับท่านด้วยนะครับผมในตอนที่เจรจานะครับผมถึงเหรียญของท่านจะสวยนะครับถ้าท่านไม่ขอเพิ่มราคานะครับผมท่านก็อาจจะได้ขายตามราคาที่มีการประกาศรับซื้อนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมถ้าเหรียญของท่านสวยมากนะครับผมถ้าท่านขอเพิ่มราคานะครับผมจากทางร้านนะครับ ก็อาจจะได้ราคาที่สูงเพิ่มขึ้นนะครับผมเพราะว่านะครับผมถ้าเหรียญมีสภาพสวยมากนะครับผมก็จะขายง่ายนะครับผมก็คือนะครับเจ้าของร้านหรือทางร้านนะครับผมก็อาจจะคิดคำนวณนะครับผม กำไรนะครับผมว่ามีแน่นอนนะครับผมถ้าเหรียญสภาพสวยนะครับเพราะว่าอาจจะขายได้ราคาสูงก็ขายง่ายนะครับผมสำหรับ ร้านที่จะมารับซื้อต่อเพื่อจะไปขายต่อนะครับหรือบุคคลที่จะซื้อไปสะสมนะครับก็คือซื้อมาแล้วก็ขายไปนะครับผมสำหรับกลไกทางร้านที่รับซื้อเหรียญนะครับผม ก็จะขายง่ายนะครับผมถึงท่านจะขอเพิ่มราคา ทางร้านก็อาจจะให้เพิ่มนะครับผมก็เหมือนเดิมครับเมื่อมีการตกลงพึงพอใจกันในการซื้อขายแล้วนะครับผมเจ้าของร้านก็จะจ่ายเงินให้ท่านนะครับผมท่านก็รับเงินจากเจ้าของร้านนะครับผมแล้วก็ท่านก็ขี่รถกลับบ้านนะครับผม แต่ตอนขี่นะครับผมท่านอาจจะเกิดความปลื้มใจนะครับผมเพราะว่าขายเหรียญได้มากกว่าที่ได้ยินในการประกาศรับซื้อนะครับผมแล้วนะครับผมราคาเหรียญสำหรับการขายอีกแบบหนึ่งนะครับผมถ้าท่านได้ยินได้ฟังมาตามสื่อแล้วนะครับผม ว่ามีการประกาศรับซื้อนะครับผมในราคาเท่านู้นเท่านี้นะครับก็แล้วเพิ่นว่าท่านมีเหรียญแบบนั้นอยู่พอดีนะครับผมแต่ว่าในการขายครั้งนี้นะครับผมท่านไม่ได้ไปที่ร้านรับซื้อเหรียญนะครับผม แต่ท่านไปขายให้กับบุคคลที่สะสมเพื่อความสุขเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับผมไม่ได้สะสมเพื่อจะขายต่ออีกทีนะครับผม ก็คือสะสมที่จะเก็บนะครับผมไม่ได้สะสมไว้ขายต่อนะครับผมแล้วเผอิญนะครับผมบุคคลคนนั้นนะครับผมเป็นคนที่มีกำลังซื้อเยอะนะครับผมสำหรับคนที่ท่านจะนำเหรียญเพื่อเดินทางไปขายให้นะครับผมแล้วคนคนนั้นนะครับคนที่คุณจะนำเหรียญไปเสนอขายนะครับ พอได้เห็นเหรียญของคุณแล้วรู้สึกอยากได้นะครับผมเพราะว่าเหรียญของท่านอาจจะสวยหรือว่าคนที่คุณจะไปเสนอขายอยากได้เพื่อจะเก็บสะสมพอดีนะครับผมก็เช่นเคยครับก็ตามขั้นตอนนะครับ ก็ถึงขั้นตอนการพูดคุยเจรจาราคาที่จะซื้อขายนะครับผม ว่าคุณจะขายให้คนที่จะซื้อราคาเท่าไหร่นะครับแต่นะครับผมถ้าคนที่จะซื้อนะครับผมเห็นเหรียญของท่านแล้วรู้สึกประทับใจอยากได้นะครับผม ก็อาจจะถามว่าคุณจะขายในราคาเท่าไหร่นะครับแล้วคุณก็อาจจะ บอกไปในราคาที่ได้ยินมาตามสื่อนะครับที่มีทางร้านประกาศรับซื้อนะครับผม แล้วนะครับผมพอคนที่จะซื้อท่านนะครับผมรู้จักราคาที่ท่านจะขายที่ได้ยินมาตามสื่อแล้วนะครับผมคุณก็ได้บอกราคาไปนะครับสื่อที่คุณได้ยินมานะครับผมมีการประกาศรับซื้อสมมติว่า หนึ่งแสนบาทนะครับผม ถ้าเหรียญของท่านสวยนะครับคนซื้อก็อาจจะให้ราคาเกทับไปเลยนะครับผม อาจจะซื้อได้มากกว่านะครับผมอาจจะให้คุณแสนห้าหรือว่าสองแสนนะครับผมสมมตินะครับเพราะว่า ทำให้เยอะกว่าก็กลัวคุณจะไปขายให้กับทางสื่อที่คุณได้ยินมานะครับจึงจะให้ราคาสูงกว่านะครับในกรณีเหรียญของท่านสวยนะครับ แต่ถ้ากรณีเหรียญของท่านไม่สวยนะครับก็จะพูดคุยเจรจาในราคาที่ลดลงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมถ้า คนที่จะซื้อนะครับผมเพื่อจะเก็บไปการสะสมนะครับ เพื่อเป็นความสุขคุณค่าทางจิตใจนะครับผม ถึงเหรียญท่านจะเก่านะครับผมแต่ก็คงจะให้ราคาที่ไม่ต่ำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ได้หวังผลกำไรที่จะไปขายต่อให้บุคคลอื่นนะครับ เพราะว่าไม่ได้สะสมเพื่อการขายต่อนะครับจึงไม่ได้หวังผลกำไรนะครับถ้าพึงพอใจในการซื้อนะครับก็คือ พูดคุยกันนะครับผม ถ้าคุณตกลงในราคาที่ผู้ซื้อให้มาหรือว่าผู้ซื้อพึงพอใจในราคาที่ท่านเสนอมา ก็ถึงขั้นตอนที่ตกลงพึงพอใจกันนะครับผมในการซื้อขายนะครับผม ก็จับมือตกลงกันนะครับ ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผู้ซื้อก็จ่ายเงินให้ท่านนะครับผม แล้วท่านเป็นผู้ขายก็รับเงินนะครับผม แล้วก็ท่านก็เดินทางกลับบ้านนะครับผม อย่างมีความสุข มีความปลื้มใจนะครับผม ที่ขายเหรียญได้ราคาดีนะครับผม